วันนี้เปิดมาก็เป็นปีใหม่แล้ว เราไม่ได้มีโอกาสเจอเจอกันมาหลายสัปดาห์นะครับ แต่สัปดาห์นี้กลับมาอีกหนึ่งครั้งกับป๊อบปองกูลและนี่ก็คือรายการวอกแวกพาวบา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 วอกแวก สวัสดีครับผมเปิดแล้ว นี่รายการวอกแวกอะ
กูเยี่ยวแป๊บเดียวมึงเปิดรายการก่อนเลยเหรอ
นี่รายการวอกแวกโอ๊ย
โอ้ยเหี้ยใจมึงแม่งสุดๆเลยนะ
โอ้โหใจพวกมึงสุดกว่าไอ้เหี้ยเมื่อก่อนนะ สายแค่มึงนะ เดี๋ยวนี้
สายทั้งทีมเหรอ
สายทั้งทีม อีหยง ส่งไลน์พี่ป๊อปบ่ายโมงไม่เลทนะคะ
ห้ามเลท
กูมาถึงตั้งแต่เที่ยงครึ่งอีเหี้ย
ได้ยินอ่ะตอนคุยอ่ะคุณปิงพอกำลังจะวางใช่ไอ้เหี้ยสักอย่าง อี พี นี้ได้ออกมาข้างนอกแล้ว
โอ้ดีใจสุดๆ
มีความสุขมีความสุข
ขอแบบ energy สำหรับคนที่แบบหิวเที่ยวอย่างงี้ป่ะหิวการออกจากบ้าน
หิวเที่ยวกูหิวเที่ยว
แต่ อี พี นี้ฟรีสไตล์เลยเพราะว่าเราไม่มีลูกค้า
เฮ้ยเหรอไอ้เหี้ยนี่เป็นเรื่องนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเพราะปกติเรามีลูกค้าทุก
เฮ้ย อีพีไม่มีลูก
อี พี นะ
ใช่
ถ้า อี พี นี้ไม่มีลูกค้านี่เรื่องใหญ่นะเกิดอะไรขึ้นปะวะหรือเป็นเพราะเทปพี่หนุ่มกะลาวะ
ไม่ใช่
เป็น
อย่าบอกนะวันนี้โลมาที่มึงพูดถึงอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นทุ่นลอยน้ำเฉยๆแล้วก็ไอ้เหี้ยดอกแดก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 ตลกเลยนะกูรู้แล้วต่อไปกูไม่ต้องทำพวกกูเป็นเครื่องมือในการด่ามึงแล้วชาวเน็ตเขาเป็นคนตรวจสอบให้เอง
ชาวเน็ตก็ประนีประนอมกันหน่อยเนาะเออ
<laughs> ชาวเน็ตไม่เห็นเราตอนหยงมันเจ็บตอนหยงมันปวดอะ
พี่พี่อยู่กันที่
กวางรูซ่า
ไม่ใช่
ฮะ
นี่ไงกวางรูซ่า
ชื่อแม่งไม่น่าคมเหมือนกันนะรูซ่า กวางรูซ่าแบบลักษณะเหมือนแบบโยยอะ กวางรูซ่ามาสิจ้า
มาสิขา
ซึ่งวันนี้กูจะบอกให้โลมาเนี่ยน่ากลัวกว่ากวางเยอะ
ยังไง
มึงไม่เคยอ่านเหรอบอกโลมาจริงๆแล้วมันสัตว์มันโหดนะเว้ยมันแบบข่มขืนด้วย
ฮะ
เออมันลุมกันด้วย
ไม่เขาบอกว่าโลมาเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับคนที่จะมีเซ็กเพราะว่าความสนุก
ฮะ
สัตว์
เหรอพวกเรามีความสนุกเหรอ
คนเนี่ยเหรอมี อะไรเรามี
ว้าว
เรามีเซ็กเพราะความรัก
พวกเราใช้ความรักนำทางชี้
ใช่
คุณเอาอะไรมาพูดอันนั้นคือหยงคนเดียว
เดี๋ยวนะเด็กมาจากไหนเต็มไปหมดวะเนี่ย
มึงมึงดูแลเยาวชนด้วย
กล้องใหญ่กล้องอย่าไปซ้ายนะอย่านะกล้องอย่านะอย่านะมึงเห็นนะกูเห็นว่าคอนเทนต์นะแต่อย่านะ
เบาๆหน่อย
ไม่เดี๋ยวไปเห็นกวางรูซ่า
เบาๆหน่อย
กวางรูซ่า
เบาๆ
หันไป
กูไหว้ล่ะนะ
อ๋อว่ายหมาเถอะ
ถึงถึงเวลาสัมภาษณ์มีกูอยู่คนเดียวแล้ววันนี้คือยังไงเรามาเดี๋ยวก่อนที่นี่ที่ไหนก่อนที่นี่ก่อน
Oasis Sea World
อ่า Oasis Sea World จันทบุรี
จันทบุรี ตรงนี้เขาเรียกว่าลานไซค่ะเขาเขามีคาเฟ่
ลานทราย
ลันไซอ่ะ
ด้วยนะพี่ลานไซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ว่าเรือว่าเรือ
เออ
ไม่ใช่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 คือวันนี้คือเรามาที่นี่เพราะว่าที่นี่มีโลมา
ใช่
ต้อง
ซึ่งเป็นโลมาพันธุ์อะไร
พันนั้นแหละ
อืมพัน
โลมาพันนั้นแหละพันธุ์เออ
โลมาผันพืช
อ๋อ
พันเรือ
อย่างนี้เป็นโลมาใต้ดิ
อันนี้ไม่ใช่โลมาธรรมดานะครับนี่คือโลมาโซนิ
ทำไมทำไม
นี่ energy หิวเที่ยวหิวเที่ยวหิวเที่ยว
แบ่งออกเป็นสองฝ่ายแบ่งเป็นสองฝ่ายประเทศมึงแบ่งเป็นสองฝ่าย
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
โอ้ยเฮียถ้ามึงเริ่มแบบนี้ ถ้ามึงเริ่มแบบนี้นะจบยากแล้วไอสัตว์
และตอนนี้เราต้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะมีครูเทรนเนอร์ค่ะเป็นคนคอยสอนพี่ๆว่าแบบน้องเขาจะโชว์ความสามารถอะไรบ้างมีจุ๊บมี bye bye เราอะไรอย่างนี้ใช่
โอ้ยจุ๊บเหรอเฮ้ยลูกมีพ่อมีแม่นะ
เอ้ย
โอ้ก็ไม่น่าหวงตัวมึงอะ
ไปไป
เกมหนุกเปล่าเกมไม่หนุกระวังนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ระวังนะ
ถ้าเกมไม่หนุกชาวเน็ตเขารอตัดสินมึงอยู่นะ
พาเที่ยวพาเที่ยว
ขายไปแล้วก็ยีราฟวันนี้โลมาระวังนะ
หยงเจ็บหยงปวดเอาแล้วเรามาจริงก็นะ
นายนายฝาก
ขึ้นตัว
พอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำลดตัวนะคะลูกถอดเครื่องประดับอะไรต่างๆทั้งหมด
ครับ
ส่วนแมสเดี๋ยวเอาไปถอดข้างในได้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับ
ครับผม
กล้องเข้าไปได้ค่ะ
ได้ครับ
ก็เข้ามาทำไมกูเป็นเสื้อผ้า
เขาบอกกล้องเข้ามาได้
ต้องเข้ามา
เขาบอกว่าแค่ตั้งแต่คอลงมาไม่ใช่หัว ได้ฟังเรื่องนี้ไหม
จริงไหมเนี่ย
จริงเพราะไม่งั้นเนี่ยโลโลมาจะงับหัวมึง
โลมาเหี้ยครับหัว
อ่ะเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่อยู่ตอนบีฟไอ้เหี้ย
โหรัดแน่นเหมือนเล่นโซฟาโบ๊ทเลยนะครับพี่
ตรงนั้นไม่แน่น
เหรอฮะครับผม
แต่จริงกูลาดไปเลยก็ได้
กูไม่ได้ฟังบีฟหรอวะเขาไม่ได้บอกเขาบอกน้ำลดตัวกูคิดว่าลดหัวด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยลืมไปว่าเหี้ย ห้ามหัวลืมไม่สัตว์
ไอ้สัตว์บอกแล้วว่าตัวหัวไอ้เหี้ย
โลมานี่เคยงับไหม
จริงเหรอฮะมันเคยกัดแขกที่มาเล่นมา
ไม่มี
อ๋อไม่มีกัดเลยเหรอ
ไม่มีรอดไปเลยครับ ตายเจ็บไปคนละพร้อมครับคุณครู
พี่ป๊อปไม่รองเท้า
ใส่ไหมไอ้เหี้ยคน Aquaman มึงเคยได้ยินป่ะ
เด็กออสซี่เด็กออสซี่
เออเวลากูโดดแล้วกูดำน้ำ
น้องน้องมันต้อนรับว่ะ
เหี้ยของจริงแล้วกูกูไม่ได้เจอแบบไอ้ยีราฟแล้วนี่คือกูเห็นแล้วของจริงแล้ว
เชี่ยกูเริ่มกลัวเหมือนกันนะเนี่ย
น่ารักว่ะ
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวพี่ลองจับ
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยอะไรอะไรอะไร
เสียงแก๊ปอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม้ลั่นไอ้สัตว์
โอเคครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกับโลมาสองตัวนะฮะ มีน้องต้นกับเจ้าหลิน
มาลูกมาต้นมาต้นต้นมาลูกมาต้นมาต้นไปต้น
ไม่ใช่ต้น
โอเคครับเชิญทางด้านนู้นเลยครับ รู้จักกับโลมาแต่ละตัวก่อนครับ
ตัวนี้ครับชื่อต้น
ต้น
ต้นอายุประมาณ ยี่สิบหก ปี
ผมลงไปก่อนนะ
หลินประมาณ สี่สิบ ปีนี้
เฮ้ย
โอ้พี่พี่หลินสวัสดีครับ
พี่หลินรุ่นกูเลยสวัสดีเช็ครุ่นหลิน
ลองโบกมือทักทายเขาหน่อยครับมามือขวามา วิธีการป้อนอาหารนะครับให้เราหนีแบบนี้ดูสูงๆเขาจะขึ้นมางับงับทั้งปลาทั้งนิ้วหลุดไปเลย
อ้าวไป
ขึ้นมือจะให้ทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมันมีความดูแก่ๆเหมือนกันนะ
เสียงอะไรเสียงอ๋อนี่คือเสียงเวลาต่อไปเราเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็อย่างเงี้ย
ทุกคนทุกคน
เอาเสียงหน่อยแฟนเพลงก็รู้แล้ว
แล้วเสียงทุกคนมาเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
นั่งคุกเข่าได้ไหมครับเว้นช่องว่างไว้ด้วยครับเดี๋ยวจะให้โลมาขึ้นมานะครับ
เก่งมากนู่น
เคยหลุดออกไปนอกกรงมาครับ
มีอยู่ครับแรง
เหรอฮะหมายถึงไอ้ของเล่นหรือโลมา
อุ้ย
นะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับให้เขานิ่งก่อนครับทั้งสองท่านนะครับเข้าไปข้างๆครับเอามือโอบกอดเขาด้านหลังครับ ได้ได้ไม่เป็นไรครับ
เหมือนจับเพื่อนเหมือนกันนะ
ไม่เคยจับที่ไหนมา
เฮ้ย
ไม่ฮะเขาหายใจครับ
มึงจะกล้าน้องเหรอ
นี่คือกติกาเราฮะเวลาลงไปเล่นเราจะไม่ให้ลูบด้านหัวเพราะบางครั้งจะไปปิดจมูกเขา
ไม่ผิวเหมือนพลาสติกจริง
เออไม่
ไม่มีเมือกนะครับลองดมครับ
ใช่แบบเหมือนพลาสติกเลย
ห้ามดมที่หัวอีกว่ะฮะ
ไม่ไม่ฮะจูบปากเลยก็ได้ครับ
นัวนัว
แกครับให้พี่นอนคว่ำครับนอนคว่ำ
นอนคว่ำ
ยกยกหางหน่อยต้นต้นยกหางต้นยกหางหน่อย ต้นต้นยกหางหน่อย
ติดไหลอ่ะติดไหลติดไหล ต้นหอมไม่ถึงติดไหล
ต้นบอกว่าโอ้ยนี่เหมือนแมวน้ำเลย เหมือนพันเดียวกัน
ขยับหนี ขยับหนี
ต้นยังไม่เอาเลย เชียร์คิมิโนโตะว่ะ หายใจออกใส่กูซะด้วย นี่ต้องให้อาหารต้นมาต้องให้รางวัลต้นมา
ต้นอาปาก
อุ้ย คำยาว
เอามือตบนะตรงนี้นี่นี่ตรงนี้แตะแตะไปเรื่อยๆครับ
เหมือนกายภาพบำบัดเหมือนกันนะ
แตะแตะแล้วชู
หมอครับเขาอีกนานกว่าจะเดินได้ถอยหลังนะ
กอดกอดกอด
เดี๋ยว
ขึ้นมาก่อนเลยครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
โทรศัพท์
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไปเล่นโลมาอีกสองตัวทางด้านนู้นครับนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไปคู่เลยเหรอ
บ๊ายบาย พี่ป๊อปพากให้หน่อยค่ะพากให้หน่อยค่ะ
ตอนนี้นะครับปราโมทนาวาปราโมทนาวาจ้วงลึกปราโมทนาวาจ้วงปราโมทนาวามามาแล้วเข้าเส้นชัยปราโมทนาวา
โอ้ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ขอบคุณมาก นะตัวนี้ชื่ออะไรนะฮะตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อรังฮันนี่
เมื่อกี้รังเตะเข้าที่ไข่เหมือนกัน เพราะหางมันกระมันกระเดิดแล้วมันเราอย่างเงี้ยมึงระวัง
รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ
ครับอีกรอบเหรอฮะอ๋ออันนี้ลงมาสนุกหรือครูสนุกคะเนี่ย
ไม่รู้ใครสนุกแต่ดูมึงไม่ค่อยสนุก
ไปฮันนี่ไป ลัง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 
Aquaman ไอ้เหี้ย Aquaman นี่มึงดูหน้าตาความสุขมึงดู หน้าตาความสุขคือแบบนี้
ลังเอามือแตะตลอดเวลา
เดี๋ยวนี่ลังลังลังเสียง
ไปไปไปเออโอเค
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่เหรอ ก็
ครับเดี๋ยวผมลงไปไปน้ำตรงนู้น
ฮะ
ไปน้ำ
ให้ผมว่ายน้ำตรงนู้นนะ หมายถึงว่าผมทำคนเดียวหรือป๊อปทำด้วยฮะ มึงรอเลย มึงรอเลยป๊อป
และจังหวะนี้เป็นฉลามวาฬขึ้นปั้ม
หมดชูมือ
ทั้งหมดชูมือ รวมมึงด้วยใช่ไหม
จับมือมาจับมือมาจับขึ้นมาจับขึ้นมาเดินมาเดินมาเดินมา
เออผมว่าครับ
เจถอนหายใจด้วยพอลงมาถึง
จับเลยนะครับหลังมาไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ อันนี้
หันนี่หงายท้องใส่แล้ว
จับเลยจับมือเลยจับจับเกาะหลังเกาะหลังเกาะหลัง
เฮ้ย
นี่ทำไมเนี่ย นี่
อันนี้มึงอู้ไม่ได้นะ นี่ถ่ายรายการอยู่นะฮันนี่
ฮันนี่ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
ฮันนี่แม่ง
ครูครับดูไล่นี่หนักจังเลยครับครู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นโลมาลากแมวน้ำไอ้เหี้ย
มานี่
กูก็ไม่รู้ว่าครูเรียกโลมาเรียกกู
ลอยเป็นทุ่นเลยเหี้ย
shake hand
ยกหัวนะยก
ยกหัวตามด้วยเออ
นี่นี่จริงหรือปลอมเนี่ยนี่จริงหรือปลอมกูไม่รู้นะ ครูสารแนโชว์ปะเนี่ย คืออะไรวะ กูไม่รู้แล้ว
แท็กกูทำไม หนักหนักกับโลกหนักเหรอ อันนี้เหมือนปลอม
ครูตัวเหี้ยอะไรมาเล่นกับผม ครูผมสี่สิบแล้วนะครู
ไป โอ้ยถีบแพ้ซะด้วยไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยฉลามป๊อปไอ้สัตว์ฉลามป๊อป
โอเคชูมือชูมือชูมือ
จับมือ
นี่
ยู
ข้ามได้ไหมข้ามได้ใช่ไหม
เอามาแล้วพี่ป๊อปพลัง
เชื่ออันนี้แหละ
โดดข้ามไม้เลยเลือกขึ้นเลย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองโอ้โหเก่งตัวช่วยหน่อยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เก่งตัวช่วยเลยสัตว์
เอาครับตากล้องครับ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยโอเคนิ่งๆครับ
ยกครับ นิ่งๆครับ ขึ้นบ่อนิดนึง
เฮ้ย
พี่พี่อะไรพี่ต้องอะไรครับบังกล้องครับ
อ๋อ
บังกล้องครับพี่
ครูเขายังรู้ลายกล้องเลยอ่ะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบบังกล้อง
รู้ลายกล้องเลยอ่ะ
บังกล้อง
บังกล้อง
จับครับ โอเคครับตากล้องขึ้นมาบนเลยครับเดี๋ยวให้โลมาโดดพ่นน้ำด้วย
ฮะ
เอาแล้ว
พ่นทางไหนพี่
ความเชื่อของชาวตะวันตกนะครับเขาบอกน้ำที่ออกจากปากโลมาเป็นสิ่งที่ล้างสิ่งอาถรรพ์ออกจากร่างกายครับ
หยงมึงมาไหมเฮ้ยหยงอาถรรพ์มึงเยอะ
หยงเจ้าเสื้อเรื่องอาถรรพ์บอก
บกมือครับ
บ๊ายบาย
นี่หางมาแล้ว
อ๋อ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เป็นไงคะ
สนุกนะเฮ้ยน้องน่ารัก
จริงเป็นประสบการณ์ที่แบบไม่เคยมึงเคยไหม
กูเคยแต่ว่าไม่เคยแบบไม่เคยชุดใหญ่ขนาดเนี้ยเคยเล่นกับเลสซิ่งเคยแบบแค่แค่วนรอบเดียวอะเก่งเนาะเก่งกับพวกเราอีกไอ้เหี้ย
คือน่ารักมากคือ
โลมาเหรอ
เอาไปดูครูฝึกเนี่ยดูดูดูจังหวะโค้งโค้งเขาดิ
โอ้ยคิมิโนโตะ
สัตว์เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเขาน่ารักมาก
เหรอ
เออ
โลมาเหรอ กูฝึกอีกทีกูฝึกอีกที
ถ้ามึงแทงไปทีกูไปคนอื่นแล้วนะระวังนะ
โหยสัตว์
เดี๋ยวพาไปกินข้าวค่ะมีคอนโดหอย
อ๋อเหรอ
ใช่ที่ขนำหอยใช่ที่นี่ที่นี่เลย
ฮะ
ขยำหอยเหรอ
ขนำขนำหอย
ขนำ ที่นี่เหรอที่นี่เลยเหรอ
ที่นี่เลยค่ะ
ไม่อันอันนี้อันนี้อันนี้แบบเขาเขาเขาแพงไหมอะครั้งหนึ่งอะครับคุณครู
ฝากนี่เขาหน่อยได้ไหม เก้าร้อยเก้า
เก้า
คือ
สิบเก้า
ร้อยเก้าสิบ
จากเมื่อก่อนนะฮะก่อนโควิดนะครับ สองพันห้าร้อย
สองพัน
อืม
ต่อคนต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้เราเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองครับ
ห้า อ่าฮะ เป็น
ไม่แพงเลย
นะต่อหนึ่งชั่วโมง
โปรโมชั่นช่วงนี้ไม่แล้วแล้วดีหน่อยหรือเปล่าผมว่าทางขับรถมาสวยมากเลยอะผมผ่านตรงอ่าวเมื่อกี้อันนี้เขาเรียกอ่าวอะไรครับ
อ๋อ อ้าวเฮ้ยไม่บอกไม่คุย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ไอ้เฮียนั่นอะตอม
อ้าวอะไรครับ
อ่าวอะไรฮะ
มีอ่าวกระทิงมีคุ้งกระเบนมีอะไรต่ออะไรนะครับ
นี่ที่ข้ามสะพานก็สวยมาก
อ๋อข้ามสะพานยึดบางสะเก้าครับ
สวยมากเลยอะสวยมากเลยแบบมาปั่นจักรยานจักรยานเล่นได้ตอนนี้น่ารัก
ได้ครับ
จันทบุรีเมืองเมืองสวยนะผมเป็นเมืองเมืองหนึ่งในชีวิตผมบันทึกไว้เลยว่าผมเคยมาเที่ยวแล้วก็มาแบบมาถ่ายงานอะไรเงี้ยชอบจันทบุรีมาก
เคยแอบมีเมียที่นี่นะคนไม่รู้ป่ะ
ไม่ ฮะโอ๊ตฮะโอ๊ต
โอเคมึงบันทึกเอาไว้ไง ไปกินหอยเถอะไปอาบน้ำเถอะกูรู้สึกตัวกูเค็มไปหมดละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเอาตีโยชูหางชูหางบ๊ายบายโอเค
หมุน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  อีกหมุน เพื่อ
เสิร์ชเนี่ย อันไหนยังไงซิคุณหยงเย
อันนั้นนะคะคอนโดหอยค่ะ
อันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอเอางี้กูเป็นคนไม่ค่อยกินของดิบเพราะว่าท้องเสียแต่วันนี้ผมจะลองชิมดูอันนี้ข้าวหอยอะไรวะพี่ป๊อกเป็นหอยหอยนางรม
หอยนางรมดิหอยนางรมกินสดได้ ดีไหม delicious
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับคุณหยงเย
ช่องนาทีซีฟู้ดค่ะ
ท่องนาทีซีฟู้ดก็คือมาที่นี่คือครบ
แต่โซนที่เรานั่งคือขนำหอย
ขนำหอยถ้าเลยไปอีกนิดนึงก็เป็นขยำหอย
ขยำหอย
ก็เดิน
เลยไปนิดนึงจะไปขยี้
หมับเขาให้แบบอาทิไง
เนี่ยเราเล่นมุกแบบทะลึ่งตึงตังไม่ชอบเลย
โอ้โหไอสัตว์
ปีใหม่แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
ปีใหม่เป็นคนใหม่นะ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเชี่ยนี่คือปีใหม่รายการเราจะปรับรูปแบบ
เมื่อกี้โดนน้ำล้างมลทินไปแล้วพี่ต้องเปลี่ยนแล้ว
มึงกับคนโดนนะ ปีนี้มึงจะได้ไม่โดนด่าอย่าให้ลงมาพ่นน้ำเดือดน่าจะถีบลงไปล้างเลย
เขาเรียกว่า
เดี๋ยวให้พี่ๆทานปิด part นี้ให้หน่อย
ปิดพันนี้ตรงนี้เหรอ
ปิด part นี้ตรงนี้ให้หน่อย
แขกรับเชิญนี่ spoil ได้ยัง
ลองลองแบบหินหินมาหน่อยพี่โอ๊ต
เอาเอาจริงนะกูว่าแขกรับเชิญแก๊งนี้เราสองคนเอาไม่อยู่
เป็นคนที่กูเจอใน TikTok เยอะมากบ่อยมาก
เฮ้ย
ใช่
ขอบคุณสถานที่ให้หน่อย
ขอบคุณสถานที่นะครับท่องนาที Oasis Sea World ที่มาเล่นกับน้องโลมาไม่ตอนนี้เขามีราคาพิเศษด้วยนะจาก สองพันห้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งพัน บาทมีทอน
เล่นได้เท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งวะพี่หนึ่งชั่วโมงนะ
ต่อคนนะต่อคนนะไม่ใช่เหมากันมาสิบคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ใช่นะกูตีมือนะไอ้เหี้ยแล้วก็อันนี้คือท่องนาทีซีฟู้ดอาหารอร่อยอาหารอร่อยดีแล้วก็มาเที่ยวเอาจริงนะจังหวัดแบบเนี้ยคนมาเที่ยวบ้างจังหวัดผ่านอ่ะอ่ะก็มาเที่ยวกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณร้านดูแลเราอย่างดีมากนะครับแล้วก็อยากให้คนมาเที่ยวกันตอนนี้ก็โควิดแล้วก็เราไม่รู้มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่อ่ะต้องมาช่วยกันเนี่ยถึงขนาดเขาต้องลดราคาแล้วเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวน้องๆก็ต้องสงสารน้องโลมาน้องเป็นสัตว์สังคมอ่ะเหมือนเราอ่ะมันก็อยากจะเจอคนอยากจะแบบสนุก
จริง สวยมาก ใช่ คิดถึงในภาพของแบบเมื่อก่อนโลมาแม่งรับคนเป็นพันๆ
เออ
แล้ววันนี้แบบน้องแบบเฮ้ย
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเจอคนทีนึงเงี้ย
เขาทำอะไรผิดอ่ะใช่ไหมเขาจะรู้สึกในใจเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาเติมเต็มความสุขให้กับน้องโลมา
มันรู้สึกขนาดนั้นเลยวะมันรู้สึกขนาดเฮ้ยเราทำอะไรผิดเลยเหรอ
มันเป็นสัตว์แบบมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ฉลาดมากนะ
อ่ะไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า
ครับ
นะขออนุญาตทานข้าวก่อนครับขอบคุณครับ
พวกเรารายการ CAMPปลิ้น มี พอพับเกย์ครับ อุ้ยทำไมทำไมเสียงมัน ภาษาเหยี่ยวเนี่ยนี่อันนี้เหยี่ยวบอกว่ารำคาญ
ไออันไลท์เนี่ยเป็นแบบไวรัลมากเลยนะ
เอาจริงๆก็ต้องขอบคุณพวกแบบ เอฟ ซี เนาะ
ชาวเน็ตเหรอ
เขาตัดไปลงใน TikTok ให้เราจนคนไม่รู้แล้วตอนนี้เขาพับเกย์มี TikTok จริงเปล่า
อันนี้เหมือนคนเยอะไปหมดเหมือนโคตรคูลเลย
คืออย่างอายไลเนอร์อะไรเงี้ยใหม่มันกำลังจะเช็ดอยู่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันจะผ่านไปได้แล้วเลยบอกว่าต้องย้ำอีกทีนึงว่าถ้าอายไลเนอร์มันดีจริง
ต้องลบไม่ออก
มันต้องลบไม่ออกนะย้ำอีกทีนึงอะไรเงี้ยเออมันก็กลายเป็น moment ที่แบบปาด
ก็จะมีพระมาบิณฑบาตทุกวันที่พระเดินผ่านมาก็จะชอบชะโงกมองเข้ามาในบ้านจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งคือแบบพระทักเลย ผู้หญิงในบ้านเป็นใคร แม่ก็เลยตอบไปว่า